สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องโซลาร์เซลล์กันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แดดร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ใช้แต่แผงล้วนๆอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้แบตเตอรี่ แล้วก็ไม่ใช้กระแสไฟจากทางหลวงนะครับผม ว่าจะเปิดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโวลต์มิเตอร์กันนะครับว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ข้างบนอยู่นะครับผม เป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ อันนี้แบต ห้าสิบสามจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ลงนะครับผม นี่ครับ แบตเตอรี่ เราลงเลยนะครับนี่ครับผม แบตเตอรี่ลงแล้วอืม แผงไม่พอครับ ครับ จากการทดสอบก็ใช้ไฟจากแผงอย่างเดียวล้วนๆนี่เปิดไม่พอนะครับผม เพราะว่าตอนที่ทำการทดสอบนี่ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ วัตต์ที่ได้ก็ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์เองนะครับผม ที่ได้จากแผงลงมา แล้วก็แอมป์นี่เขาได้ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ ส่วนแอร์เนี่ย เก้าพัน พี ยู ตอนสตาร์ทนี่เขาจะกินไฟประมาณ สองพันหกร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็พอเขาเดินเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะกินไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็กระแสที่กินนี่ก็คือเป็นแอมป์นะครับ ก็อยู่ที่ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ ซึ่งกินมากกว่านะครับ ที่แผงจะผลิตได้นะครับ สรุปก็คือเปิดแผงอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม ต้องใช้แบตเตอรี่ร่วมด้วยนะครับผม ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เก้าพัน บี ที ยู นะครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับผม อันนี้ไฟหลวงนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ นี้แบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคัทเอาท์เบรกเกอร์ของไฟบ้านลงนะครับ ก็เหลือแต่แผงกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วผมจะมาทดสอบเปิด Air Inverter ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้กระแสไฟในบ้านไม่มีโหลดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาจะโหลดกี่วัตต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ไฟบ้านลงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู กันเลยนะครับ นี่นะครับผมเปิดได้นะครับ ก็คือใช้แผงแล้วก็มาจ่ายโหลดเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มาเก็บที่แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ช่วงกลางวันก็เปิดแอร์ฟรีกันนะครับ นี่เราก็เปิดที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ จะได้ใช้กันนานๆนะครับผม ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วนะครับผม ติดตั้งชุดนี้ก็เปิดแอร์ฟรีไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผงที่หน้าบ้านนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับผม อุณหภูมิน่าจะประมาณ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอเรื่ององศาให้ดูกันนะครับผม ร้อนมากเลยครับอากาศตอนนี้ แต่ถ้าเรามีแอร์นี่ก็จะโอเคนะครับผม แอร์นี่เป็นแอร์ ที ซี แอล นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ชุดที่ผมติดตั้งก็เป็นแผงแบบโมโนนะครับ ขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาผ่านอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดนะครับ ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ แล้วก็มาเก็บไฟในแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม นี่ก็ราคาประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตามที่เคยนำเสนอเรื่องราคาไปแล้วนะครับผม ก็เปิดได้จริงนะครับผม ก็เลยก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้จริงติดตั้งเองนะครับ ใช้เอง มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกันครับผม โอ้ครับ ตอนนี้ก็เปิด แอร์ เก้าพัน บี ที ยู อยู่นะครับผม อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟของหลวงนะครับผม ก็มีแผงแล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ก็ เก้าพัน บี ที ยู นี่กินอยู่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ หรือว่าพัน หนึ่งพันสองร้อยสิบ วัตต์นะครับผม เรียกกันกลมๆก็คือ หนึ่งจุดสองสาม กิโลวัตต์นะครับ สำหรับการกินกระแสไฟ ของ Air Inverter ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เปิด แอร์ ฟรีกันไปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกระแส แอมป์นะครับ ว่าแผงผลิตได้กี่แอมป์นะครับ ช่วง สี่โมงเย็นนะครับผม แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสอง นะครับผม เนี่ย แอร์ก็ หนึ่งจุดสี่สาม แล้วนะครับผม กระแสไฟก็จะขึ้นไปค่อยๆขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ เดี๋ยวมาดูแรงดันกันแล้วก็ แผงจะผลิตได้กี่แอมป์นะครับผม แอร์นี่กินกระแสไฟอยู่ที่ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับ แอร์ Inverter เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงกันนะครับว่า จะผลิตได้กี่แอมป์นะครับ มี เก้าร้อย ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับผม ที่ผลิตลงมาได้นะครับ แอมป์อยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับผม ก็ สี่ แอมป์นี่เขาก็จะดึงจากจากแผงมาจ่ายนะครับ ที่เหลือ จุดสอง แอมป์นี่ก็ดึงจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับผม คือใช้จากแผงด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับบ้านอยู่อาศัยนะครับผม ห้องนอนห้องรับแขกเล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแอร์ใช้ไฟฟรีกันได้เลยนะครับผม นี่ก็มาอัปเดตให้ชมกันครับ นี่ก็ เป็นแผงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นแผงคอยล์ร้อนนะครับ ของ Air Inverter นะครับผม ทีนี้ผมก็ใช้ของ ที ซี แอล นะครับ ก็เสียงไม่ดังนะครับผม เนี่ยมาแชร์ให้ดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันเลยครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ สี่โมงเย็นนะครับผม เนี่ยดูพระอาทิตย์ครับ ร้อนมากเลยครับผม วันนี้ฟ้าเปิดนะครับ ไม่มีเมฆเลย ก็เหมาะที่จะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยรับแสงได้เต็มที่เลยครับ อันนี้ให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ไม่มีการสะท้อนแสงนะครับผม อันนี้ถ่ายจาก หน้าบ้านนะครับ บ้านฝั่งตรงข้ามก็ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการสะท้อนแสงจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม บ้านผมก็มีหลังเดียวนะครับ ที่ติดโซลาร์เซลล์เต็มระบบ แล้วก็เปิดแอร์ใช้ไฟทั้งบ้านนะครับผม ขอแนะนำเลยนะครับ ผู้จะติด ตั้งโซลาร์เซลล์รายใหม่ อันนี้บ้านผมก็เป็นระบบไฮบริดนะครับ ระบบไฮบริดก็ไม่ต้องขออนุญาตนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ขนาน ไฟฟ้าของหลวงเขานะครับผม เราใช้ เอ ที เอส สลับไฟเอานะครับ โดยเครื่องอินเวอร์เตอร์เป็นระบบไฮบริดนะครับ นี่สบายใจได้ครับผม ผมใช้มาปีกว่าแล้วครับผม โอเคครับผม นี่ก็มาให้ดูหม้อแปลงไฟนะครับ ไม่หมุนนะครับผม หม้อแปลง อันนี้บ้านผมนะครับ อันนี้ บ้านข้างเคียงนะครับผม ให้ดูเลยของเขาหมุนนะครับ แต่ของผมไม่หมุนนะครับผม นี่ชัดเจนนะครับ ไม่มีการหมุนย้อนหรือว่า มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง สิบห้านาทีนะครับ เนี่ยตะวันเริ่มจะลับฟ้าแล้วนะครับ ผมก็จะมาล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เนี่ยดูความ สกปรกของแผงนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยครับผม อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ ผมต้องล้างแผงทุกสัปดาห์เลยนะครับผม ปัญหาหนึ่งก็คือฝุ่น พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ละออง มูลนกครับผม เยอะมากเลย ต้องไปทำการล้างกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ครับ อันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม ทั้งฝุ่นทั้งมูลนกครับ เยอะไปหมดเลย เนี่ยซูมให้ดูนะครับ อันนี้เราต้องล้างทุกสัปดาห์นะครับผมเหมือนรถนะครับผม รถสองสามวันเราก็ต้องล้างแล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เหมือนกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาใช้ ไม้ม็อบ กับน้ำเปล่าก็ได้นะครับผม เอาแบบสะดวกไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมาล้างแผงกันเลยครับ อืมก็ล้างไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยดูมูลนกครับ โอ้โห แผงก็ รับแสงได้ไม่เต็มที่นะครับเนี่ย เราต้องหมั่นล้างแผงกันบ่อยๆนะครับผม เพื่อที่จะ แผงเนี่ยเขาจะได้ผลิต กระแสไฟฟ้าให้เราได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาล้างกันต่อเลยครับ ครับ นี่ก็ล้างเสร็จพอดีนะครับ ก็หกโมงครึ่งแล้วครับผม อืม ตะวันลับฟ้าแล้วนะครับ ก็ใกล้จะมืดแล้ว นี่นะครับ เราก็ล้างแผงสะอาดแล้ว วันรุ่งขึ้นแผงก็ก็ จะสามารถ รับแสงได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพื่อเป็นพลังงานให้เรา ต้องหมั่นล้างนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผมที่ติดแผงข้างล่างนะครับ ไม่ไม่ต้องสูงมากครับผม ของผมนี่ติดประมาณสองเมตรนะครับ ถ้าติดเราติดบนหลังคานี่เสร็จเลยครับผม การล้างก็ลำบากอันตรายด้วยครับ เราต้องจ้างมืออาชีพเข้ามาล้างนะครับ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ต้อง มี สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ ในการล้างแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เราล้างเองก็ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็ ล้างก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันต่อไปครับ ครับวันนี้ตอนเช้าก็จะมาอัปเดตเรื่อง แผงโมโนให้ดูกันนะครับผมว่าแผงโมโนเนี่ย เช้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะรับ แสงได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับผมที่ทำการบันทึกนะครับ เนี่ยครับผมไปข้างนอกบ้านยังเปิดกันอยู่เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่หกโมงเช้านะครับผม นี่เราก็มาดูหน้าจออินเวอร์เตอร์กันนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของแผงโมโนนะครับผม คือก่อนหกโมงเช้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้แล้วนะครับ นี่ก็มาดูหน้าจอกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นนาฬิกามือถือครับผม อันนี้ผมเปิดแอร์ทั้งคืนนะครับ ขนาด เก้าพัน BTU นะครับ ก็กลางคืนผมก็จะใช้ไฟหลวงประมาณเที่ยงคืนนะครับ แบตก็เหลือประมาณ สี่สิบเก้าจุดสาม โวลต์นะครับผม เนี่ยครับผม อันนี้ก็ยังกินไฟของหลวงอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นตอนเช้านะครับผม นี่ไฟก็เริ่มชาร์จแล้วครับผม แรงดันของแผงที่ผลิตมาได้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม แต่แอมป์นี่ยังยังไม่สามารถผลิตได้นะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่ ครับก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับผม ครับและช่วงต่อไปก็เป็นการตอบคำถามปัญหาต่างๆของ เอฟ ซี นะครับ ที่สอบถามเข้ามานะครับผม ครับปัญหาของ เอฟ ซี ของท่านนี้ก็คือเรื่องเงินนะครับผม ถ้าเกิดชุดดังกล่าวมาเนี่ยมีราคาสูงไปเนี่ยผมก็แนะนำเป็นชุดผสมไฟนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะใช้แผงโมโนนะครับ หกแผงนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาด หกจุดสอง กิโลวัตต์ เป็นรุ่นแบบผสมไฟนะครับ ชุดนี้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแผงโมโนแบบ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม หกแผงนะครับผม แล้วก็ต่ออนุกรมกัน แล้วก็มาเข้าอินเวอร์เตอร์แบบผสมไฟนะครับ ก็คือชุดนี้เนี่ยราคาไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟฟรีในช่วงกลางวันนะครับ อันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่น หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ รุ่นผสมไฟได้นะครับ ถ้าเกิดเอ่ออยากสอบถามเลยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านนี้มีคำถามว่าชุดหนึ่งนี่ใช้งานได้กี่ปีนะครับผม ระหว่างการใช้ต้องมีค่าบำรุงรักษาอะไรบ้างนะครับผม แผงโซลาร์เซลล์นี่ใช้ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นี่ใช้กันถ้าเกิดเราไม่เค้นมากนะครับผม ผมว่าน่าจะเกิน ห้า ปีนะครับผม และส่วนแบตเตอรี่ผมว่าใช้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับผม อันนี้คือค่ากลางนะครับ ครับ และสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ที่จะติด เอ่อ แอร์ บี ที ยู ที่ หมื่นสองพัน นะครับผม ก็แนะนำที่ หก ถึง เก้า แผงนะครับผม ถ้าเรามีงบน้อยก็ติด หก แผงไปก่อนนะครับ พอเรามีงบประมาณเพิ่มขึ้นแล้วก็ลงเพิ่มขึ้นอีก เป็น เก้า แผงนะครับผม ก็คือเต็มแม็กซิมัมของเขานะครับผม อันนี้ก็จะช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะขึ้นนะครับ ครับ หน้าร้อนปีนี้ก็อุณหภูมิสูงกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ดูอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ตอนนี้ก็ สูงขึ้นไปที่ สี่สิบแปดจุดสอง องศาแล้วนะครับ ส่วนบ้านเรานี่ก็อยู่ประมาณสูงสุดก็ สี่สิบสี่ องศานะครับ ซึ่งร้อนมากนะครับผม ก็เป็นห่วงกันทุกคนนะครับ และผมก็พยายามนำเสนออุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่ราคาไม่แพงนะครับผม ติดตั้งง่ายนะครับผม มานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นการเลือกซื้อ มาติดที่บ้านของท่านได้นะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ